ก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผม BANA X ทู นะครับเช่นเคยนะผมนะเออก็วันนี้เราอยู่ในเกม BLEACH เทพมรณะนะครับผมเดี๋ยววันนี้ เราจะมาเออ ผสม อะไรวะ ผสมตัวเออโรเลียเออนะนะครับผมผสมตัวเนี้ย ไหนวะ ผสมตัว ตัวนี้ครับผมนะเป็นตัวหัวหัวชมพูอะวะจำผิดนี่ครับผม ยาจิรุนะครับผมผมมีสิบสองเศษใช่ไหมนะครับผมแน่นอนว่ามันไม่พอผสมแต่ว่าผมมีตรงนี้อีกนะผม ในเป้นะผมนะเออซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยโคตรใจร้อนเลยนะผมไม่มาแลกตรงนี้นะผมเพราะว่า เพราะว่าในตู้อะไรวะแลกเปลี่ยนเนี่ยนะผมนะเออผมแบบ เอาไว้ทีหลังดีกว่านะผมเก็บเก็บเหรียญไว้แลก แลกทีหลังดีกว่านะผมแลกอย่างอื่นเนาะเอาไว้เก็บเก็บรอตัวอื่นดีกว่านะผมนะเออผมก็เลยแลกไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะผมนะ เออนะ ผมกะว่าจะเก็บอันเนี้ย แพ็คแพ็คเลือกฮีโร่ เอ เอส อาร์ นะครับผม ให้ได้สามสิบอันนะผมนะแต่ว่าไม่เอาดีกว่านะผมนะเดี๋ยวกิจกรรมมันก็มานะผมผมว่า จะเก็บไว้เอานี้ตัวนี้สักหน่อยนะผมอุโนฮานะเรสึนะครับนะเออผมไม่เอาดีกว่าเอายาจิรุดีกว่านะผมนะ นี่ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาแลกกันเลยนะครับผมนะเออ เอาให้หมดเลยนะผม ไม่เอาหมดไม่เอาหมดนะเออเอามานี้พอนะครับผม โอเคครับผมนะแปดเก้าสิบโอเคขาดสามสิบแปดเศษใช่ไหมเราก็ แลกไปเลยครับ จังหวะนี้โอ้โหกดผิดชีวิตเปลี่ยนครับโอเคครับผมห้าสิบชิ้นเรียบร้อยนะครับผมนะ เออเอาละครับผมเราไป แลกกันเลยเอ้ยเราไปผสมกันเลยนะผมนี่เห็นไหม ยังไงครับผมผสมไปเลยฮะจังหวะนี้ ยาจิรุผสมเลย นี่ได้มาแล้วนะผมนะ โอเค ยาจิรุนะครับผมนะเราได้มาแล้วดาบชมพูด้วย โอเคครับ เปิดใช้ครับผมจังหวะนี้ โอเคเราไปเปิดเสียงเอฟเฟกต์กันหน่อยเนาะรู้สึกว่า มันนั้นว่ะ โอเค นี่ก็มาอยู่ในเซิร์ฟใหม่นะนะครับผมนะเออเซิร์ฟใหม่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟอะไร เสียงไหนวะเนี่ยเสียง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 นี่นี่นี่ตั้งค่ากูกดเข้ามาในนี้ทำไมเนี่ย ไม่ต้องเอาเสียงดนตรีครับผม เสียงเอฟเฟกต์พอนะผม ดีครับผม ยาจิรุครับผมเนี่ยนี่ฮะ โรลี่หัวชมพูครับผมนะ โอเคครับผมเราก็จะ มาอัพ กันหน่อยนะผมนะเออเราไปอัพ ต่อสู้กันหน่อยเนาะนะผม โอเคฮะ ความสามารถก็คือเออ เออเราไปดูความสามารถกันก่อนนะครับผมไปดู skill เออไม่ใช่ความสามารถดิ โอเคครับผมยาจิรุนะ skill แรกก็คือ คุซาจิชิเนี่ยนะครับผมยาจิรุนะผมสร้าง damage ใส่ ศัตรูเดี่ยวนะผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม ทำให้ฝ่ายศัตรูเพศหญิงหนึ่งคนเนี่ยติดใบนะผมก็คือเคลื่อนไหวไม่ได้นั่นเองนะผมหนึ่งรอบเนาะ โอเคครับผม ช่วง ช่วงอะไรวะ ช่วง fury อะไรมัน fury เอ ที เค อะไรวะอ๋อ ulti ป่ะวะเออจะไม่สามารถช่วงเคลื่อนไหวได้เนาะฝั่งศัตรูอะนะผมนะเอออันนี้ก็เป็น ulti นะผมนะ ศัตรูทั้งหมดโอ้โหศัตรูทั้งหมดด้วยว่ะ นะผมนะสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมดนะผมลบล้างอะไร buff นะผมสองอันของศัตรูนะผมนะโอ้โหตัวนี้โหดอะเนี่ย นะผมทุกตัวนะหากศัตรูเป็นเพศหญิงนะครับผมนะเออเอา เป็นตัวแก้ทางเพศหญิงนะผมนะสำหรับที่มีเออทีมเพศหญิงเยอะๆนะครับผมนะเออฝ่ายฝั่งศัตรูนะผมนะเออประมาณนั้นนะครับ โอเคนี่เห็นไหมลบล้างสถานะแถวฝ่ายพันธมิตรพันธมิตรนะผมไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกตินะครับผมนะ เออ ลบล้างครับผมลบล้างผล ที่กำหนดออกครับผมห้ามมีผลกำหนดหลายอันนะผมจะลบตามลำดับ เวลาก้อนหลังนะผมนะเออประมาณนั้นนะผมนะ อันนี้พัดชีพเอาวะเนี่ยเออน่าจะมั้ง เมื่อคุซาจิชินะผมยาจิรุนะผมอยู่ในสนามนะผมนะจะเพิ่ม เอ ที เค นะผมนะเพศหญิงฝ่ายเรานะผม เมื่อเพศหญิงฝ่ายเรานะผมโจมตีทั่วไปนะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายโจมตีติดใบนะผมนะโอ้โห เฮ้ยมึงโหดจังวะ ตัวนี้โหดนะเนี่ยนะผมนะถ้าอัพเป็นเออสี่ดาวนะผมนะไอตัวเนี้ยต้องอัพเป็นสี่ดาวก่อนนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเราก็มีพอวะเนี่ย ไม่พอนะผมนะโอ้โหเรามีแค่สี่สิบอันเองนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปอัพดีกว่า โอเค อันนี้ปลดลงปลดล็อกไปก่อน โอเคแต่อย่าเพิ่งไปอัพไอ้นี่นะนะผมโพสวรรค์นะโพสวรรค์อะไรเนี่ยเนี่ยอย่าเพิ่งไปอัพนะผมนะเนี่ยแรก เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไปอัพนะผมนะเออ อันนี้ยังไม่ต้องไปอัพนะครับ น่าจะมั้งน่าจะ เศษอะไรเนี่ยเศษสารพัดเหรอ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะ skill นะผมนะเออเดี๋ยวเราจะมาอัพซะหน่อยวะ โอเคครับผมอัพแบบ อัพแบบคีๆไปครับผม โอเคฮะ เราอัพไปเรื่อยๆเนาะ โอ้โหน้ำยาแดงแม่งเลย โอเค ไปฮะอัพรัวๆจังหวะนี้ อัพให้หมดอัพให้หมด โอเค อัพคุณภาพต่อครับผม โอ้ยจะพอไหมนะเขาปั้นกูเนี่ย เขาปั้นกูจะพอไหมเอ่ย อัพไปฮะ โอเค นี่ครับ อัพไปเลยครับผมจังหวะนี้ โอเคครับ อีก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 อัพไปอีกเยอะๆนะผมอัพอีกเยอะๆนะครับผมเออ อัพไปเลยครับผมให้ถึงคุณภาพสีม่วงโอเคแล้วก็อัพไปครับผมนะเออเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมนะ จังหวะนี้ก็ โอเคครับผมนะเออจังหวะนี้ เรามาใส่โซกันดีกว่านะผมนะเอาโซอะไรดี เอาโซเออ อันนี้ก็ได้นะผมนะผมจะเลือกเป็นโซอะไรวะ ไหนวะ นี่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  อันนี้ก็ได้นะผมนะเออเอานี้ โอเคครับผมใส่ไป แล้วก็อัพดาวให้สักหน่อยนะผมนะอัพดาวสักหน่อยนะครับ โอเคครับผมยืนยันเลยฮะ โอเคหนึ่งดาวสองดาวได้ไหมสองดาวไปเลยไหม โอเคครับผมสองดาวฮะจังหวะนี้ สูงสุดแล้วโอเค ประมาณนี้ก่อนนะผมนะผมนะเออประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู ไอ้เออ skill กันเลยนะผมนะเออแต่ผมจะเอาไปใส่ทีมนะโอ้โห ขึ้นมาเกือบสองแสนนะเนี่ยโอ้โหได้ไงวะดูอันดับดิ โอ้สองร้อยสามสิบเอ็ดนะผมนะเออเดี๋ยว เราไป จัดทีมรบกันเลยนะผมนะเออผมจะเอา แทนตัวไหนดีอะ ผมจะเอาไปแทน ตัวตัวอันนี้ดีไหม เออเฮ้ยตัวนี้โอ้โหโดนลบอีกว่ะ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี เอามาใส่ตรงไหนดีอะ ตรงนี้ดีไหม ไม่ดีเหมือนกันโอ้โห นี่เอามาใส่แทนตรงนี้ก็ได้นะผมนะเออเอามาใส่แทนตัวนี้ โอเคฮะ ประมาณนี้ไปก่อนนะผมนะเออ ประมาณนี้ไปก่อน โอเคประมาณนี้ไปก่อนเอาไว้แถวหลัง โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปต่อสู้กับ คนอื่นๆกันเลยเนาะนะผมนะเออไปต่อสู้กันเลยใน arena นะผมนะเออเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันเลยนะผมท่านผู้ชม อ่าแต่ผมจะท้าทายคนนี้ละกันนะผมนะ คุณเอออะไรวะ <laughs> ไม่รู้นะผมนะเออ คุณไม่รู้ นี่ เอาแทนตัวตัวนี้เออเหมือนเดิมเหมือนเดิม โอเคฮะไป ไปต่อสู้กันเลยนะผมนะ กดไปเลยนะครับ โอเค โอเคครับจังหวะนี้ ใบเปล่าใบหรือเปล่า ใบหรือเปล่า นี่ เฮ้ยไอติดงงนี่ว่าเนี่ยมันคือใบปะติดงงเนี่ย คุยคุยคุยแรงนะเนี่ยลบล้างเอฟเฟกต์ด้วย ลบล้างสถานะปะวะเออ ลบล้าง buff นะผมนะ นี่นะผมโอ้โห มีการติดงงด้วยนะผมนะไอเสียงแดงนี่คืออะไรวะ อ๋อลบล้าง ulti วะวะเออน่าจะมั้ง โอ้โหผมนี่มีแต่ตัวตีหมูเนี่ยทีผม เอาครับโอ้โหไปแล้วครับสีชมพูแบบโอล่าวิ่งวิ่งเลยฮะจังหวะนี้ โอเคครับเคมปาจิผมฟันไป อิจิโกะก็ตามไปครับผมจังหวะนี้โอ้โห โหดจริงๆนะผมนะเป็นตัวที่โหดจริงๆนะผมนะเออ โอเคครับต่อไปก็รอเอออะไรวะ รอตู้อื่นนะผมนะเออรอรอตู้เล็กเปลี่ยนมานะผมนะเออจังหวะนี้ ก็ประมาณนี้เลยนะผมนะเดี๋ยวเราไปดูอีกครั้งเลยนะครับผมนะว่า ให้แน่ใจนะผมว่ามันโหดแค่ไหนนะผมนะเออประมาณนั้นนะให้แน่ใจว่ามันใบ้ศัตรูจริงหรือเปล่านะผมนะเออเวลาตีธรรมดาไปแล้วเนี่ย รู้สึกเหมือนมันมันจะใบ้ผู้ชายเลยนะเออ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่ามันใบ้ยังไงนะผม ผมไม่ได้เอาข้อมูลมาไม่ได้หานะครับผม เออ ตีธรรมดามันน่าจะใบ้แหละนะครับผม โอเคครับตัวนี้ โอ้โหใช้ตัวนี้นี่คือแบบอันติหลายครั้งมากอะนะครับผมนะ ประมาณสองครั้งแหละนะครับผมนะเออตัวเนี้ยผมใช้มาแล้ว นะครับตอนแรกๆสุ่มมาได้เลยตัวนี้ครั้งแรกเลย เอาละมาซึโมโตะครับผมปาลูกบอลไปครับผมจังหวะนี้ แล้วก็ มาซึโมโตะอีกครับผมโอ้โห อันติบีครั้งหนึ่ง โอเคบาจิบก็ตามไปครับผมโอ้โห โอเคครับผม ตึบ โอเค โอเคจบแล้วนะครับผมนะ <laughs> โอเคก็มีประมาณนี้นะผมนะเออ ก็ นะผมไม่มีอะไรมากนะผมนะเออ ก็มารีวิวเฉยๆนะผมนะยังว่า น่าแบบไม่มีคลิปจะทำแล้วนะผมนะ ผมก็มาแบบรีวิวเฉยๆนะผม นี่ครับผมผมรอตัวต่อไปดีกว่าเนาะเออ ผมได้มาแล้วเนี่ย อุซจิอะ ยาจิรุนะผมนะเออแล้วผมก็จะเก็บไว้ เออแลกเปลี่ยนกับ เก็บเหรียญไว้แลกเปลี่ยนกับตัวเนี้ยนะผมนะเก็บเหรียญนะเนี่ยเออเหรียญเหรียญโกเนี่ยไว้แลกเปลี่ยนกับตัวไหนวะ นี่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 นะครับผมนะ คุโนฮานะเรสึนะผม ตู้ต่อไปก็น่าจะเป็นตัวนี้มั้งนะผมสำหรับเซิร์ฟผมนะเออ นี่นะครับ โอเค ไม่รู้นะว่าอันนี้มันยังเก็บได้หรือเปล่านะผมนะเออดองได้หรือเปล่านะผมเก็บไว้ดองได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมนะ ผมก็ไม่ได้รู้เยอะนะผมเพราะว่าผมเพิ่งเล่นเกมนี้เหมือนกันนะเออ <laughs> ประมาณนั้นนะผมนะเออสำหรับการรีวิวตัวละคร ยาจิรุในวันนี้นะผมนะก็มีคร่าวๆนะผมนะเออ ก็นะครับ โอเคพอแค่นี้แหละนะครับผมนะเออไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ